จีวรวางได้ ไตรจีวรวางได้ หลวงพ่อบอกได้อนุญาต
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่
พออนุญาตก็จัดมาอย่างที่เห็นนี่แหละ
FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก่อนจะไปดูความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองแม่กิ่งพามาทำบุญกฐินด้วยกันก่อนนะคะที่วัดโพพุตานวัดหลังหมู่บ้านแม่กิ่งเองค่ะ
จัดมาอย่างที่เห็นนี่แหละ หลวงพ่อทำเองไม่ได้หลวงพ่อไม่มีตังค์ เราจัดมาอย่างที่เห็นนี่แหละ อยากจะทำบุญอะไรก็ทำบุญไปคุณโยมชีวิตนี้
พอดีวันนี้มีบุญกฐินก็เลยแวะทำบุญกันสักหน่อยค่ะ เอาบุญมาฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ
ทำให้มีความสุข เราเกิดมาทำอะไรที่มันมีความสุข
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรับดูรับชมในงานกันนะคะ
โดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะ
ว่าเป็นยังไงบ้างจะคึกคักแค่ไหนนะคะ
ทำไปเถอะ เราอยากจะกินเรากิน เราอยากจะเที่ยวเราเที่ยว เราอยากจะทำบุญเราทำบุญ เราอยากจะรักใครรัก อยู่ได้ในสังคมปัจจุบัน ทรัพย์เนี่ยเป็นความสุขที่แท้จริงอย่างหนึ่ง ใช้ให้เป็นใช้ด้วยปัญญาใช้ในสิ่งที่สมควรใช้
ไปร่วมขบวนแห่กฐินก็ไปได้นะ รอบ
ผู้เป็นประธาน โยมแม่ใจพระโยมแม่ใจบุญโยมแม่สายทอง สุขนายโยมแม่สมบูรณ์สุขนาย โยมแม่สุรินทร์โพพุทธาน เตรียมทานเตรียม ใจท่านอะไรไม่ให้ท่านแล้ว แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อม ปีนี้พร้อมปกติ ส่วนทางด้านขวา
สายบุญวัดโพพุทธานเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงอีเมที่มันชอบล่อนหน่อยแล้ว สายไว้ใหญ่ตรงนั้นสายตรงนั้น ชื่ออีเมว่าหอยโค
ต้องขยับเข้ามาอีกนิดนึงค่ะคุณวสันต์คะสัญญาณคลื่นของเรา
อย่า ซึ่ง นะครับ มันเป็นลมนะ
ไม่ชัดนะคะ
ประชาสัม
สาธุค่ะต้นแรก
จะงดใช้ไมค์ ในด้านนอกนะครับ
ด้านในน้ำผึ้งเอาไม้
เพื่อให้
เดี๋ยวนะแม่ครูไปเอามา
ด้านใน
ครับไปหาหมอครับลูก กำลังพานำชัยไปหาหมอนะคะ เนี่ยขาไปเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย ร้องตลอดทางเลย แต่ขากลับเงียบกิ๊บนะคะ ก็เป็นอะไรที่แปลกอยู่เหมือนกัน ไม่ร้องครับลูก หลังจากแม่ ไปทำบุญกฐินเสร็จกลับมาก็เนี่ยค่ะ ก็พานำชัยไปหาหมอต่อ ทำบุญกฐินหลังหมู่บ้านครับ เอาบุญมาฝากพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็ลูกๆด้วยครับ ป่าไปหาหมอนะลูกนะ ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องแม่นั่งอยู่ข้างๆจะร้องทำไมล่ะฮะ เรานี่ เด็กๆมาแม่กลับมาแล้วลูก เร็วเร็วเร็ว ลงมาหาแม่เร็ว มา แม่เพิ่งกลับมาจากพานำชัยไปหาหมอนะคะ นี่กลับมาก็มาเรียกหาลูกๆรายงานตัวกันซะหน่อย ตุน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 ไงนะรายงานตัวหน่อยสิคะลูก ตุนตุนคนสวย เก่ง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 กับพี่ทองมั่น แม็ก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 เขาเนี่ย เก่งซะเหลือเกินคนสวยเนี่ย นำชัยไปหาหมอมาแล้วครับ นี่ เหมือนเดิมนะคะขาไปก็อ้อนตลอดทางเรียกแม่ตลอดทางแต่ขากลับก็เงียบกิ๊บเหมือนเดิม นำชัยไปรับยาครับ ไปเอายามากินนะคะแล้วก็ให้หมอตรวจให้ นี่แต่ละคนแต่ละคนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ฮะ ใครอยู่ข้างบนลงมาเร็ว เร็วๆอ่ะสองหนุ่มเสียงเงี้ยวเงี้ยวใส่กันอยู่ตรงไหน หนุ่มเงี้ยวเงี้ยวใส่กัน ทองแท้กับทองหยิบนะคะ ปกติให้อยู่ในกรงพอแม่มาก็เลยต้องปล่อยให้ออกนอกกรง เดินไปเดินมาเจอหน้ากันก็จะเงี้ยวเงี้ยวจะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่าทะเลาะกันสิลูก คนไหนทะเลาะกันแม่ก็ต้องให้เข้ากรงนะรู้ไหม รู้ไหมครับ แยกย้ายกันแยกย้ายกัน นี่อีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ ต่อหน้าแม่เอาอีกแล้วนะ นี่จะทะเลาะกันให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นเหรอลูกไม่เอารักกันนะลูกนะ พวกหนูต้องรักกันนะครับ เนี่ยค่ะคู่ปรับ เขาจะเป็นคู่ปรับกันเนาะ อาตุนจ๋า ไปไหนคะคนสวยเดินไปไหนเดินไปไหน บอกพี่ทองแท้กับพี่ทองหยิบห่างๆกันเลย วันนี้ส่งความน่ารักแบบกระจายนะคะ ส่งความน่ารักแบบกระจัดกระจายคิดว่าอยู่น่าจะมีนอนอยู่ข้างบนกันด้วย บางคนก็ยังนอนอยู่ข้างบนกันอยู่ ลูกสาวกินอีกแล้วเหรอคะลูก อู้ยกินจนกระปุกลูกหมดแล้วเนี่ย ฮะ เอาทองอุไรนั่งเฝ้าพี่นำชัยทำไมลูก วันนี้นำชัยชั่งน้ำหนักได้ 5.28 นะคะ น้ำหนักประมาณ 5 โลครับ นั่งหาพี่ๆหลังบ้านเหรอลูก ฮะ นั่งชมหาพี่ๆหลังบ้านใช่ไหม เอาคอนโดมาประชิด หน้าต่างให้ก่อนนะคะให้นั่งดูกันก่อนเนาะ นั่งดูนั่งเล่นก่อนโอ้โหพี่ทองก้อน พี่ทองก้อนนอนสบายจังเลย แล้วทำจมูกวิ่งวิ่งทำไมอะลูก หืม ทำจมูกวิ่งวิ่ง พี่ทองก้อนนะคะส่วนทองแท่งนอนเป ทองแท่งหลับแล้วค่ะ พี่สายครับพี่สายไปไหนอีกอะลูก นี่อย่าเก่งอย่าเก่ง เก่งกับแม่ทองมาสายทานนะคะ คนสวยไปไหนไปไหนไปไหนจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน อาตุนตุนจะวิ่งไปไหนคะลูก ไปไหนอีกไปไหนอีกจะขึ้นข้างบนเหรอ ฮะ ดูวิ่งวิ่งตรงโน้นทีตรงนี้ที กระโดดโลดเต้นคึกคักคึกคัก บอกเห็นกระปุกลูกแบบนี้ไม่เป็นอุปสรรคนะคะสตุนวิ่งได้หมดค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหมลูก สตูนบอกว่าได้หมดถ้าสดชื่น เนี่ยค่ะแต่ละวันแต่ละวันก็มีแต่ความน่ารักความน่าเอ็นดูของลูกๆมาฝากพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ นำความน่ารักของแต่ละวันแต่ละวันของพวกเขามาฝากพ่อแม่ แต่ละวันแต่ละคนเป็นยังไงบ้างทำอะไรกันบ้าง ก็เนี่ยมีทั้งนั่งตะมุตะมิปุ้ยมุ้ย แล้วก็ ซุกซนแบบนี้ค่ะ น้ำชัยเพียขอนอนก่อนครับ น้องแย่งเก้าอี้เลยลูกไอ้นอนพื้นนอนพื้นก็ได้นะนอนพื้นเย็นๆนะลูกนะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆที่ดูคลิปให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ